สวัสดีค่ะ วันนี้ชีเน่นอนเล่นอยู่บ้าน ชีเน่นอนเล่นอยู่บ้าน ที่นอนของชีเน่มีพัดลมเยอะแยะเลยเพราะชีเน่เป็นเด็กขี้ร้อน อันนี้ขนมไผ่หวาน เชอะชีเน่ไม่ชอบอ่ะ งั้นกินขนมคุกกี้แท่งสิจ๊ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่อร่อย อะไรกันเนี่ย ไปดูช็อกโก้บ้างดีกว่าท่าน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 อุ๊ย ใครอะ หล่อจัง นี่คือช็อกโก้นะคะ ช็อกโก้คะช็อกโก้หรือถังแก๊ส ช็อกโก้ ช็อกโก้ ทำไมนอนอยู่ตรงนี้ตัวเดียวล่ะลูกไม่มานอนกับคุณจินเน่ล่ะ ไม่อะ ไม่เอา ทำไมอะ ส่วนตัว อ๋อช็อกโก้อยู่ในหมวดส่วนตัวเหรอคะ ดูแม่ชีเน่ค่ะ แม่ชีเน่ หันมาทีไรก็นอน เฮ้ยแม่ชีเน่จ๋า วันนี้ชีเน่ดูบอลไหมจ๊ะ โดนพ่อบังคับให้ดูบอลทุกคืนเลยเบื่อ ตอนนี้ชีเน่ขอตาค้ำแล้วนะ เหรอ แล้วช็อกโก้ล่ะ ช็อกโก้ดูบอลหรือเปล่านะ เหรอครับ แล้วช็อกโก้ทำอะไร นอน เหรอ ดูดิโอ้โห แน่นมาก ล่ำมากสุดๆ น่ารักมากเลย มาแอบถ่ายชีเน่บ่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามชีเน่นะคะ ชีเน่กับช็อกโก
ลง YouTube เหรอ
้